เอาละฮะก็สวัสดีจิโกนักปั่นสล็อตขนมนี่เราเจ็บแกผมและตอนนี้ก็อยู่ที่ เวเดียม UltraClub88 ผมนี่เวทเราแต่ง่ายต้องเวเดียมUltraClub88ผมมีโปรโมชั่นมากมายผมสมาชิกหน้าใหม่เข้ามาสมัครบอกเลยมีโปรโมชั่นโบนัสกิจกรรมนี่มีให้เพียบเลยผมนี่ทุกคนอยู่ add ไลน์ไปผมหรือใต้เมนูของเราจากกันได้เว็บใหญ่เว็บตรงมั่นคงปลอดภัยผมการันตีเว็บนี้ชัวร์สุดล้านเปอร์เซ็นต์มีให้ครบจบทุกความต้องการที่อยู่เนี่ยผมUltraClub88ผมนี่เอาเรื่อง และตอนนี้อยู่ที่เกตผมนี่สล็อตนกแก้วพีเจียวอย่ารู้ว่านกแก้วช้อนเข้าที่หน้าผมมาก วันนี้เอาเข้ามา300ผมเป็นวัยรุ่นทุนน้อยอยากแตกหนักต้องมาที่เว็บนี้ผม เดี๋ยวเล่นให้ดูว่าเป็นยังไงผม เว็บตรง scatter เข้าง่ายแตกหนักต้องมาที่เว็บเดียว หวานเจี๊ยบ เอาหน่อยอะไรก็ได้ขอตัวคูณก่อนเกมนี้มี scatter มานี่เรามาดูก่อนนี่ผมมาดิคูณ10โบบาไปเถอะโอ้โหแม่เจ้าโว้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยเซ็ตหย่อสู่ต่อซ่อคอใส่ขายผมฮัลโหลนงร้อยหมอจัดให้เต็มคาราเบลนะช็อตนี้ลูกเหลืองเมกาวิดมซูเปอร์อยู่ไม่ไกลบอกเลยผมโอ้โห เข้ามาไม่ก่อน2 นาทีผมแตกหนักไปแล้วผมดูสิ super mega win ผมโอ้โห เบอร์บัมตรัมเฮผมออดออดแก๊สแก๊สแก๊ส 44,500ผมโอ้โหหวานเจี๊ยบ ใครไม่โลภมากนิวแบบขอได้เลยผมแตกแบบน้อยสุดเอาให้ชมผมว่าเว็บตรงแตกง่ายแตกแล้วต้องแตกอีกผม หวานเจี๊ยบแจ๋วดิ มาดิคูณ6แล้วผมโอ้โหเบอร์บัมจะทำเฮผม หวานเจี๊ยบของแท้ของแท้ โคตรสุดเลยผม ไม่ต้องตั้งสี่ super mega win 1,900ผมโอ้โหไปต่อผมเดี๋ยวค่อยขยับ bet ใส่ไปก่อนมาอีกแล้วผมโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหยิงหมูยิงมายิงหมูจีมีกำไรแตกหนักเหลือเกินผมโอ้โห big win ผม อะไรก็ฉุดไม่อยู่หวานเจี๊ยบ mega win ผมโอ้โหแบตจะโว้ย3,000นะผม รออะไรครับแบบนี้ก็ต้องขยับ bet ให้ผมโอ้ยตอนนี้กำไรเกือบ หมื่นนะผม มา เดี๋ยวร้อยก่อนดีกว่าเดี๋ยวร้อยก่อน อย่าใจร้อนไอ้น้องไปเรื่อยๆโอ้โห หมุนเท่าไหร่ก็มาผมหมุนเท่าไหร่ก็แตก ขอนกหน่อยนกม่วงนกม่วงมาดิเจ้าดิโอ้โหแม่จะโว้ยกูสิบมาโบ้ไปดิโอ้โหแม่จะโว้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยผมเซ็ตจอคือต่อสองข้อใส่ไข่ผมบึ้มบั้มทำเฮนะผมเว็บนี้ตอนนี้เกมนี้กำลังแตกดิผมรีบ add ไลน์ไปผมหรือใต้ไม่หนูเราผมไปแจกกันได้เว็บใหญ่เว็บตรงมั่นคงปลอดภัยต้องมาที่เว็บนี้ผม จัดไปที่ 15,000 ผม super mega win ผมหวานเจี๊ยบ มา bet ละ500ผม ของกำลังขึ้นผมคือการไล่ระดับ bet ไล่ bet ไปเรื่อยๆผมเป็นสูตรเป็นสูตรแต่สูตรที่ไหนก็ไม่เท่ากับเว็บนี้ผมเพราะเป็นเว็บตรงแตกง่ายแน่นอนเว็บตรง scatter เข้าง่ายแตกหนัก จัดไปผมชี้ๆแบบไปผมเรื่อยๆเลยผมตอนนี้ว่าน่ากระติดล้อมกำไร 20,000 กว่า ไม่มีเว็บไหนแตกง่ายเท่าเว็บนี้ผมหวานเจี๊ยบมาแล้วนี่ล่ะงูตีโป๊ะบ้าไปหัวกล้วยแม่เจ้าโว้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยเซ็ตยอสู่ต่อสะโพกใส่ขายผมพะ โลยนงร้อยมาจัดให้เต็มคาราเบลสุดจัดประบอกของแท้เลยผมโอ้โหของแท้ของแท้ เว็บนี้ผมมีโปรโมชั่นเพียบผม add ไลน์ไปผมหรือใต้ไม่ถึงราวผมดูเลยโอ้โห super mega win อะไรก็จุดไม่อยู่จัดไปที่ 75,000 ผมโอ้โหแบกจะโวย เป็นไงผมก็บอกเว็บตรงแตกง่ายแตกหนักแน่นอนไปต่อผมของกำลังขึ้นเลยโอ้โหตอนนี้กำไรเกือบแสนผม ตอนนี้เอาให้เกินแสนผมโอ้โหไปต่อผม อย่าเลยผมเว็บนี้กำลังแตกดีผมรีบไปจัดกันได้เลยผมหุยจะรออะไรผมใต้คอมเมนต์ของเราผม add ไลน์ไปผมโอ้ยหวานเจี๊ยบ มาผมขออีกสักหน่อยผมของกำลังขึ้นเลยผม ชิๆแป๊ะๆผม แจ๋วดิ สวยมาแล้วผมเรื่อยๆเรียงจังหวะที่มาถึง10ด้วยโบ๊ะบ้าเดี๋ยวมาโหยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยเซ็ตหย่อสู่ต่อสองข้อใส่ขายผมพะโล้ยนงร้อยหมอจัดให้เต็มคาราเบลเว็บนี้ตอนนี้เกมนี้กำลังแตกนี่ผมรีบเป็นไลน์ไปให้ผมหรือใต้ไม่หนึ่งเราจัดกันได้เว็บใหญ่เว็บตรงมั่นคงปลอดภัยต้องมาที่เว็บนี้เว็บเดียวเท่านั้น super mega win อะไรก็จุดไม่อยู่บอกเรื่อง 75,000 super mega win โอ้โหแม่เจ้าโวย โอ้สุดเลยผมโอ้โห ตอนนี้ผม 180,000 ผมไม่ 160,000ไปต่อผมเอา 200,000 ผม เราต้องตั้งเป้าหมายไว้ผมหวานเจี๊ยบ อย่าเลยผมสมาชิกหน้าใหม่ผมเข้ามาสมัครผมมีโปรโมชั่นโบนัสกิจกรรมนี่มีให้ท่านเพียบเลยผมนี่ จะรออะไรผม add ไลน์ไปผมหรือใต้ไม่หนึ่งเราจัดกันได้ผมมาอีกแล้วมาสวยโอ้โหไปเจ้าโว้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยช็อตนี่รู้เหลืองแน่นอนโอ้โห เสร็จจอสู้ต่อสู้แต่ใครผมพันโลยนง500หมอช็อตนี่รู้เหลืองพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยอะไรกับเนี่ยก็บอกเลยเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่ scatter เข้าง่ายแตกหนักต้องมาที่เว็บนี้เว็บเดียวเท่านั้นเริ่มดูสิ mega win super mega win โอ้โห 30,000ต้องมาผม 40,000ต้องมีบอกเลยช็อตนี้รู้เหลือเนี่ยจัดไปที่ super mega win 150,000ผมโอ้โห แบกเจ้าโว้ย อะไรครับเนี่ยพอเลยผมโอ้โหช็อตเดียวรู้เหลือผมดูสิเอาเข้าทุนมาแค่300ผมแตกหนักไปที่301,000 370,000ผมโอ้โห แม่เจ้าโว้ยโอเคผมขอตัวโซเกมอื่นต่อดีกว่าเพราะเว็บของเขายังมีเกมให้เล่นอีกเพียบผมไม่ว่าจะเป็นเกมค่ายเล็กค่ายใหญ่ผมก็มีให้ที่นี่ผมนี่ดูกันอยู่เอาเรื่อง